เฮ้ย ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีเรื่องที่จะหนักใจเลย เฮ้ยคิดถึงหมวดหอมจัง
ผู้กองมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ จะซื้อของมาฝาก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่อะไรยังไม่ถึงปีใหม่เลย
ปีใหม่เนี่ยนะคะ
ยังไม่ถึง
หรือว่าฉันจำเดือนผิด อ๋อ
ผู้กองจำเดือนผิด
อีกเดือนเดียว
เออ มกรากุมภามีนามีนาเมษาพอแล้ว
มีนาเมษา
จะซื้ออ่ะ
พูดกับพา
เออ ผู้ช่วยผู้กองหน่อยสิคะ
พูดกับพา
ซื้ออะไรก็มา อะไรก็ไม่รู้มาให้ แต่ว่าเขารักษาตัวในโรงพยาบาลอยู่
ตรงนี้เครียดๆค่ะ
เขาซื้ออันนี้มาให้ผู้กองค่ะ
ปืน
ลูกซองค่ะ
โอ้
<laughs> เอาไหมคะ ค่ะ ระวังมันระเบิดนะคะ มันอาจจะแตกนิดนึงค่ะ
ปืนเก่าแล้วก็ยังเอามานะ
จะซื้อกระโปรงมาให้ด้วยค่ะ กระโปรงรุ่นใหม่ค่ะ นี่ต้องใส่อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ สาวเออสาวรำวงค่ะเดือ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  เดือเดือเดือ รำวงมาตรฐาน
โอ้ ฉันไม่ได้ไปเต้นอยู่หน้าเวทีนะคะ
ก็ไปเต้นดูไหมล่ะ วันลอยกระทงเนี่ยไปไหม
ไม่หรอกค่ะ
ทำไมไม่ไป
คิดถึงป้าโอชิกับหอมจัง
ยายโอชิ ไปมีผัวฝรั่งแล้วไม่กลับมาเลย ให้นางยิ้มขายของอยู่คนเดียว ดูสิเงินในกระเป๋าฉันเนี่ย มีหนึ่งเองนะ
หนึ่งหนึ่งล้าน
หนึ่งสตางค์
เออ
ดู ไม่มีอะไรจะกินแล้วกู เพิ่มเงินเดือนให้หน่อยสิคะ
ค่ะ
เพิ่มให้จริงๆเหรอ
โอ้ย หนูนี่นะคะถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้าน
เก้าสิบล้านเลยเหรอ
จะเพิ่มโบนัสให้แบบ พันเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ และขอบคุณและขอบคุณ
ขอบคุณและขอบคุณค่ะ
ค่ะ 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 แล้วเออผู้ช่วยอ๋อมแอมแล้วนางยิ้มหายไปไหนเนี่ยเออ
เอิม เออลืมลืมบอกค่ะขอบคุณทุกคนนะคะฝากไปบอกพวกเอ่อที่ทำงานด้วยด้วยนะคะ
ค่ะ
เอ่อ
คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด คุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูด เพราะทุกคำที่พูดจะเป็นหลักฐานมัดใจคุณ
ฝากไปบอกว่าขอบคุณนะคะที่ช่วย
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือตอนสุดท้ายอ่ะเออ
เออฝากไปบอกคุณ
บอกว่าขอบคุณที่ช่วย
ยิ้มมันฝากว่าบอกหนูว่ามันขายของติดงานอยู่ค่ะ
อืม อุ๊ยพาลูกมาด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะนี่คือลูกของ ลูกของหญิงยิ้มค่ะ
อืม
โอ้ลูกของนางยิ้ม <laughs> นางยิ้มไปมีลูกแต่เหิงวะ
ไป
คือแบบ
ไป
ฝากไปบอกว่า
ประมาณสามปีค่ะ
ฝากไปบอกว่าอะไรคะ
อย่างคือสามปี
ขอบคุณที่แบบมาช่วยให้แบบ
ค่ะ นี่ค่ะลูกของลูกของ
เอ่อสอนอแสนสุข
ค่ะ
ให้รุ่งเรืองร่มเย็นนะคะ
อีหน้า
เอาได้ยินข่าวว่าผู้กองจะย้ายไปที่สอนออื่นแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไปนั่งที่เดิม
เออสอนอนี้คงจะ
ก็เลยมานั่งเหงาอยู่คนเดียวนี่แหละค่ะ แต่ต้องคิดดูก่อนนะคะว่าจะไปหรือไม่ไป ที่จริงก็ไม่อยากไปแหละค่ะ แต่แม่บอกว่าให้ย้าย
อืมจะไปที่ไหนล่ะสอนออะไร
ต้องคิดดูก่อนค่ะ แต่คิดไปคิดมาก็ไม่ไปหรอกค่ะ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ
ไม่ไปแน่นอนค่ะ
อย่างนั้นก็อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงหมูกระทะ
ค่ะ
แต่
เอง
ใช่ค่ะไม่เหงาแน่นอนค่ะมีหนูอยู่ค่ะ
ว่า ไม่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเลี้ยงเองค่ะ
อ่าเลี้ยงเองเลี้ยงบอกว่าเลี้ยงก็เลี้ยงนะ
ปิดซอยเลี้ยงหมู่บ้านเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมขึ้นเงินเดือนหนูด้วยนะคะ
จัดไปค่ะ
หนู หนูยิ่งไม่มีตังค์อยู่ค่ะ
ค่ะ ถ้าจะไปนะคะก็ไปไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไม
มันคิดถึงที่นี่ค่ะ
เออ ก็อย่างนั้นแหละเนาะคนมาอยู่นาน
หมวยไม่ต้องไปหรอกค่ะหมวยยังมีหนูอยู่เป็นตัว
เออไม่ต้องไปหรอก เออ
มาอยู่เป็น
ช่วยอยู่
มาอยู่ตรงนี้เป็นห้าปีแล้วจำได้ค่ะ
หมวยก็ไปบอกพ่อกับแม่ห้ามย้ายไปไง
แม่นะแม่
อืม เดี๋ยวฉันมาฉันเอาของไปเก็บให้ก่อนนะ
ค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะสวัสดีค่ะ
มาเร็วๆนางยิ้ม
สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ
เอ่อ ทุกคนอยากได้อะไรเนี่ยบอกหนูได้เลยค่ะ จะจะเลี้ยงเลยค่ะ
เย
เย้
้ ดีมากเออดีมากเลย
ดีใจมากๆเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ สุดท้ายสอนอของเราก็มีความสุข
ค่ะ
จบบริบูรณ์